เอา
ยืนปากห้อยอยู่นั่นแหละ
ได้รางวัลมาแล้วก็ไปทำสิไป
รับได้กล้าไปยังไง นี่หรือ องค์ศรีสัตหีบ
มีเหลี่ยมด้วย
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สิวิเชียร
นี่หรือองค์ศรีวิเชียรถวายบังคมไม่ใช่ค่ะ มันหลงอีเขียวลืมอีขาว
อะไรมึงวะ
เมียใหม่หรือเมียเก่า
หมาข้างบ้าน
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
มันหลงเมียใหม่ลืมเมียเก่าลืมแม้กระทั่งตัวเองนะเว้ยเฮ้ย ไม่ทันจังหวะเขา
พอดีนะเราเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไร
ทำอะไรกันอ่ะ
ค้อน
ดูเนี่ยที่ฉันดูเนี่ยใช้ไม่ได้เรื่องกันเลย ดูพระองค์ทำบ้างไหม ทำแบบนี้ดู
พี่ก็ทำให้ดูหน่อยสิไปทำให้ดูหน่อย
ไม่ได้รู้เรื่อง เดี๋ยวดูเดียนนี่
โอ้ย อีโน่เป็นไปแล้ว
ก้าวทำทุกคนเลยนี่หรือจะหนังสี อ๋อ ทำไมล่ะตัวแค่นี้เองหัดสำต้นเป็นเด็กเหลือหล่อนเนี่ย สวยก็ไม่สวย
นี่อย่ามาทำกับฉันอย่างนี้นะฉันสวยกว่านะยักษ์ หาเจอของจริงเลยอ่ะ
เฮ้ย อันนั้นของแท้เลย
จะคู่
นี่เลย
พี่ค่ะ
ใครกันเนี่ย
เสียงใหญ่กว่ากูอีก
มายืนค้อนเราใครกัน
คือขอเดชะพระองค์ท่าน ทั้งสี่คนนี้ เขาเป็นบุตรชายของฉันเองพะยะค่ะ
ลูกชายของท่าน
ใช่พะยะค่ะสองคนโน้นคนแรกพระองค์อาจจะรู้จักดี
กุนเชียง
พะยะค่ะคนที่สองชื่อว่า
ทองคำพะยะค่ะ
กุนเชียงและทองคำ ส่วนคนโน้น ก็คือราชบุตรของพระองค์นามว่าสุริยะราชันพะยะค่ะ
สุริยะราชัน ลูกกับพ่อ
มาแล้วครับแต่ลูกยังเคืองไม่หายครับที่ทำกับแม่ไปได้
อ้าวรู้ตัวว่าผิดอะไรไปกราบขอโทษลูกเขาซะสิ จะบ้าได้ไงเรา
บ้าเหรอ
พะยะค่ะ
ช่วยพูดเราทีสิ
องค์ราชบุตรพะยะค่ะ องค์ราชบุตรก็รู้ ว่าจอมกษัตริย์ศรีวิเชียรไปถึงพ่อพระองค์ ถ้าหากว่าพระองค์ไม่เข้าไปกราบไหว้มันจะเป็นบาปพะยะค่ะ
ก็ได้ท่านราชครู
สุริยราชัน สุริยราชันลูกพ่อ
เสด็จพ่อ
พ่อขอโทษนะลูกนะ สิ่งที่พ่อทำกับเจ้าไป